สุดยอดอลังการงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดทับคล้าย ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เริ่ม 27 ธันวา 57 ถึง 4 มกรา 58 ร่วมงาน 9 วัน 9 คืน ชมฟรีทุกคืน พบคอนเสิร์ตฟอร์มยักษ์จากปังปอนมิวสิก ปะทะตลกและนักร้องดัง 27 ธันวา หมอลำกลอนคณะคำปน และสาวหมอลำพิสมัย 28 ธันวา หมอลำกลอนคณะคำปน และสาวหมอลำจันทา 29 ธันวา ตลกยาวอยุธยา เสรีรุ่งสว่าง 30 ธันวา สอนชัยเมฆวิเชียร และสอนเพชรสอนสุพรรณ 31 ธันวา สดใสรุ่งโพธิ์ทอง และยุ้ยญาติเยอะ 1 มกรา สัญญาพรนารายณ์ ปะทะทศพลหิมพานต์ 2 มกรา บุญตาเมืองใหม่ และเกษมคมสัน 3 มกรา ลูกตาลอาสยาม 4 มกรา ตัดหวายลูกนิมิต จองมีดตัดหวายได้ที่ 081-943-4118 086-209-9005 สร้างกุศลเสริมสิริมงคลข้ามปี 27 ธันวา 57 ถึง 4 มกรา 58 เที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดทับคล้าย ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี พระครูอุทัยสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอบ้านไร่ เจ้าอาวาสวัดทับคล้าย ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้นำชุมชน ตลอดจนชาวบ้านตำบลทับคล้ายและใกล้เคียง ร่วมกันจัดงาน มั่นใจได้ เพราะทุกอย่างทางวัดจัดเอง การคมนาคมไปมาสะดวกสบาย วัดทับคล้ายอยู่ติดถนนสายด่านช้างบ้านไร่ เดินทางจากอำเภอด่านช้างไปอำเภอบ้านไร่ ถึงวัดทับคล้าย 28 กิโลเมตร ไฟแสงสีสว่างสดใส โดยทีมงานมิตรไทยการไฟฟ้า